อืม
ทุกคนคะ กล้วยไม้ที่ทุกคนมองข้ามแต่หารู้ไม่นะคะ
อืม
กล้วยไม้ของประเทศไทยเนี่ยส่งออกเป็นอันดับ
หนึ่งของโลกครับ
โอ้โฮ
หนึ่งของโลกนะคะ
ทั้งการตัดดอกและขายต้นครับ
อืม อื้อฮือ
ทั้งการตัดดอกและขายต้นแล้วได้ข่าวว่ามีตัวที่แบบว่าจด
จดทะเบียนเป็นชื่อผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูรองเท้านารีก่อนซึ่งเ
ทะเบียน
อืม
รองเท้านารี
ป็นกล้วยไม้ที่คนไม่ค่อยรู้จัก
โอ้นี่มันทรงมันแบบว่าเหมือน
กระเป๋ามันเหมือนรองเท้าเหมือนคัชชูผู้หญิง
รองเท้าเหมือนคัชช
อืมนีู่ไง
นี่อุ้ยน่ารัก
นี่ตรงเนี้ยเหมือนรองเท้า
ผมเคยขายรองเท้านารี แพงที่สุดนะฮะ
อืม
200,000 กระถางเดียว
200,000 ไซส์ไหน
อืม
อันนั้นต้นใหญ่ฮะต้นใหญ่
อ๋อต้นใหญ่
ขายให้กับคนฝรั่งเศส
อืม
ว้าว
เป็นลูกผสมที่ผมผสมเองด้วย
ว้าว
โอ้โฮงี้แสดงว่าตระกูลพวกเนี้ย มันยังมีโอกาสอยู่นะครับ
คือรองเท้านารีเนี่ย
อืม
หรือว่ากล้วยไม้นะฮะทุกชนิดเนี่ยมันมีคนเล่นอยู่
อืม
เฉลี่ยแล้วนะฮะประมาณ4ประเภท
อืม
อ่าฮะ
ประเภทที่1คือทำธุรกิจก็คือซื้อไปเพื่อเลี้ยงตัดดอก
อ่า
ประเภทที่2ทำไข่ต้น
อ่าฮะ
ประเภทที่3ไปเพื่อปรับปรุงพันธุ์พัฒนาพันธุ์ก็คืออย่างผม
อ่าอ่าฮะ
อือฮึ
กล้าซื้อต้นหน่อหนึ่งแพงๆกล้าซื้อ
เพื่อเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม
แต่ประเภทที่4มีอยู่ประมาณ 5% ในโลกนี้
<chuckles> ค่ะ
แต่มีกำลังซื้อมาก
อืม
คือ นักสะสมคอลเลกชัน
อ๋อ เป็นคอลเลกชันเลย
ไม้ กล้วยไม้บางต้นนะฮะหลักแสนกล้าซื้อ
อ๋อ
เพราะว่าเขาซื้อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาสามารถไปเป็นคอลเลกชันของเขาได้
อือฮะ
ว่าเขามีคนเดียวในโลกนี้นะ
เป็นการสะสมแบบว่า
อืม
แล้วก็พอถึงเวลามีงานประกวดในประเทศของเขานั้นๆเขา
ของสิ่ง ชิ้นหนึ่งในโลก
อืม
เขาก็เอาไปประกวด
ยกไป ประกวดแล้วได้อาจจะได้ Best of Show อาจจะได้อะไรมา
อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมได้โล่ Best of Show งานหลายๆงาน
อ่า
อืม
อันนี้ก็คือแบบว่าต้อง
เดี๋ยวอ้อมไปดูรองเท้านารีข้างบน
อืม
คนรวย
อืม
ซึ่งมีประมาณ 5% ของนักสะสมทั้งหมด
อันนี้เป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งซึ่งบ้านเราไม่ค่อยมีใครเคยเห็น
อืม
เฮ้ย
อืม
ถ้าเราเรียกกันเป็นภาษาคนบ้านเราก็คือเรียกว่ากล้วยไม้นกพิราบ
กล้วยไม้นกพิราบลักษณะคล้ายนก
แต่จริงๆมันเป็นลูกผสมมาจากทางอเมริกาใต้
อ๋อ
ลองจับกลีบเขาได้ฮะหนาเหมือนพลาสติกเลย
ใช่หนาแข็งมาก
ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามีกลิ่นไหมแต่เช้ากลิ่นหอมมาก
อืมแข็งแข็งแบบ
แสดงว่าดอกเขา
บานทน
หอมเย็นเย็น
อ่อนๆหอมมันอ่อนแต่เช้าจะกลิ่นแรงกว่านี้
ใช่ใช่ใช่โอ้อันนี้คือต้นเขาเหรอคะ
ลำต้นเขาครับ
โอ้โหอวบน้ำมาก
ใช่ฮะแล้วก็ใบเขาเนี่ยจะสูงขนาดนี้ฮะแต่ว่าเขา
โอ้โฮ นี่
ว้าว
จะออกดอกต่อเมื่อเขาจะต้องทิ้งใบก่อน
เดี๋ยวอันนี้คือใบของเขา
อืม
ใบครับผมใบ
ตอนแรกคิดว่า มะพร้าว
ตอนแรกนึกว่ามะพร้าวแซมอยู่
เอามะพร้าวมาปลูกหรือเปล่า
เออ
อ๋อนี่คือใบของเขานะทุกคน
อืม
ดูดิว้าวสวย
อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านารีที่ผมผสมไว้ก็คืออาจจะเป็นคัดไว้แต่นี่
อุ้ยอันนี้สวยจัง
มันบานค่อนข้างนานแล้วฮะอันนี้เป็นไม้บ้านเราเลยฮะชื่อ
อืม
ว้าว
เหลืองตรัง
ชื่ออะไรนะคะ
อืม
เหลืองตรังฮะ
เหลืองตรัง
คือที่เรียกเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยคนเรียกกล้วยไม้เนี่ยคนรุ่นเก่าๆจะเรียกตามพื้นที่ที่เจอ
อ่าฮะ
เหลืองกระบี่เหลืองตังเหลืองปะจีน
อ่า
นะฮะประมาณนั้น
อืมว้าวสวยเลย
อินทนนท์
อืม
ก็เจอจากทางเหนือเมืองกาญก็เจอจากทางเมืองกาญ
แสดงว่าอันเนี้ยไปเจอทางตรังเหรอคะ
แถวตรังฮะแถวเกาะมะลุย
ว้าว
อืม
จังหวัดตรังจังหวัดพังงาประมาณนั้น
อืม
สวยสวยสวย
อันนี้ดอกมันบานมานานแล้วครับบานเป็นเดือนแล้วมันเริ่มจะโรยแล้ว
เริ่มจะโรยก็เริ่มมีอาการแบบจุด
อืม
จุดน้ำตาลใช่ครับผมบานมานานมาก
น้ำตาลช้ำๆอันนี้คือโดนฝนโดนแดดไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่โดนครับผมจะใช้หลังคาพลาสติกเพราะว่ารองเท้านารีเนี่ย
อ๋อ
อืม
ลองสังเกตนะฮะหน้าใบเขาจะค่อนข้างมีความเรียบแล้วก็หนาแล้วพอเวลาโดนฝนกระแทกปุ๊บมันจะช้ำน้ำง่าย
อ่า อ๋อ
ก็เลยต้องมีหลังคาพลาสติกหน่อย
นี่นะ
อืม
ข้างบนคือไม่ใช่สแลนธรรมดานะเป็นสแลนด้านบนแล้วก็พลาสติกรองลงมาจากสแลนเพื่อ
อันนี้
อืม
ไม่ให้โดนฝน
เหลืองตังที่เวลาบานสวยก็จะค่อนข้างสวยหน่อยเวลาไม่มีจุดไม่มีตำหนิ
นี่ เออ โอ้นี่คือเสน่ห์ถ้าอย่างสมมุติไซส์นี้มีดอกนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าราคาไม้ตลาดทั่วไปก็250 300ไม่เกินนั้นใช่ครับผม
250 อืมเฮ้ยไม่แพงเนาะ
แต่ถ้าเป็นไม้พ่อแม่พันธุ์ก็ราคาขึ้นดีเป็น100 เท่า
โอ
อืม้อันนี้เรียกพ่อแม่ปะล่ะ
เพราะ อันนี้พ่อแม่พันธุ์ครับผมพ่อ
เนี่ยไอ้อัน
ว้าว
แม่พันธุ์
นี้เท่าไหร่เนี่ยถ้าตัวเนี้ย
หน่อละ10,000ฮะ
หน่อละหมื่น
นี่ 250ไม่หมายถึงว่าไอ้ตัว
ราคาไม้ตลาดทั่วไปครับ
ไม้ตลาดเขานะ
อ๋อ
อันนี้ถ้าคุณ
อันนี้ลองดูนะฮะ
อืม
ผมสวนผมเนี่ยชื้นจนมอสขึ้น
เออใช่อันนี้มัน
อืม
ผมไม่ได้เอามอสมาปล่อยนะฮะมันขึ้นเอง
ขึ้นเองใช่ไหม
อืม
ว้าว
คือรองเท้าดีชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะฮะ
อ
อืมื
ม นี่ชื่อ
คือมาไม่ทันตอนที่ผมรองเท้านารีที่ผมจดทะเบียนชื่อแฟนผม
อ๋อ
สุภตาปรินเซสอันนั้นผมส่งไปจดทะเบียนที่สมาคมกล้วยไม้โลกที่อังกฤษ
โอ้
อืม
อันนั้นบานแล้วโรยไปแล้วฮะต้นนั้นสวยมาก
โอ้ถ้าเราขยายพี่ถ้าเกิดเขาซื้อของเราไปแล้วไปใส่ขวด
ทำลูกผสมใส่ขวด
แล้วแยกออกมาเป็น40 อย่างนั้นก็เรียกว่าแม่พันธุ์อยู่ไหม
ครับผม ก็คือต้นลูกเนี่ยเป็นลูกผสมแต่ว่าอาจจะมีดีกว่าพ่อแม่ก็ได้
อา
อาจจะออกมาเหมือนพ่อแม่หรืออาจจะออกมาสวยกว่าเดิม
อาจจะดีกว่าพ่อแม่ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ผมผสมเองอันนี้เป็นเวเลสเซียนัมแต่ว่าเป็นชุดผสมเองต้นนี้จะ
อืม
ข้อดีคือกลมมาก
อืม
อืม
กลมมากแล้วก็สีสวย
อืม
สีละมุนเลย
ครับผม
เนี่ยอือฮึ
สีละมุนมาก
อืม
อืม อันนี้มันก็จะมีความคล้ายกับรองเท้านารี
ครับผมก็เป็นรองเท้านารีแต่ว่า
สีรองเท้านารีแต่ว่า
คล้ายๆกับต้นแรกที่ผมให้ดูคือเหลืองปลาจีน
อ่าฮะ
แล้วก็คล้ายกับเหลืองตางแต่ว่ามันเป็นลูกผสมข้ามระหว่างเหลืองตางกับเหลืองปลาจีนมาแล้ว
อืม
อ๋อ
เขาจดทะเบียนเป็นเวเลสเซียนัม
อืม
อ่า
ต้นนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ผมซึ่งทำลูกผสมต่อไปค่อนข้างดี
อือฮึ
ก็เคยขายหน่อไปครับต้นนี้ขายไป 2-3 หน่อแล้ว
อืม
สองสามหน่อหน่อละ
หน่อละ10,000
หน่อละหมื่น
นี่
สองสามหน่อหน่อละหมื่น
อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านารีซึ่งเป็นไม้ต่อดอกไม้ต่อดอกคือสายพวกไม้เนี่ยครับมันคือ
อืม
ช่อมันจะยาวมันจะได้จำนวนหลายดอกฮะ
อืม
อ๋อนี่เห็นไหมอันนี้คือฝักที่ทิ้งไว้หรือว่ายังไงคะ
ไปหนึ่งช่อ จำนวนหลายดอก ที่เขาโรยไปแล้ว
อ๋อโรยไปแล้ว
โรยไปแล้วฮะ อันนี้คือผสมพอผสมปุ๊บฝักเขาจะอยู่แต่ว่าข้างบนจะหลุดไป
อ๋อ
อืมนี่ฝากเขา
อันนี้ที่โรยสีน้ำตาลนี่คือโรย
แห้งคือโรยไป
แห้งแต่เนี่ยที่ผสมติดก็คือใยแบบ
อืม
ครับผมใช่
นี้เป็นฝักแบบนี้นะ
อืม
คือถ้าจะเอาอลังการเนี่ยตรงกลุ่มนี้จะอลังการมากเพราะว่า บางต้นเนี่ยฮะ ช่อยาวเกือบเมตรแล้วก็จำนวนดอกเนี่ยได้ประมาณ 4-5 ดอกต่อช่อแล้วสวยมาก
อือฮึ
อืม
ซึ่งไอ้ต้นเล็กๆที่ให้ดูมาก่อนหน้านั้นก็คือสามารถโตได้แบบนี้
ไม่ใช่ฮะเป็นไม้มีสองแบบก็คืออย่างที่บอกแล้วนั่นคือสายบาชี่
คนละสายพันธุ์กันเลย อ๋อ อืม
จะเป็นฟอร์มกลมที่จำนวนดอกไม่เยอะ
อืม
กับไม้ที่เป็นหูยาวช่อตั้ง
ไซส์เล็ก อ๋ออันนี้คือแบบว่าช่อ
อืม
อลังการอลังการครับผม
ยาวอลังการเออ อ่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นโอกาสเนาะว่าขาย
เนี่ย
คือกล้วยไม้
ของในลักษณะพรีเมียมเลยอะ
ใช่
ฮะกล้วยไม้เนี่ย
อืม
มันไม่รู้จบ
อืม
มันไม่รู้จบเพราะว่ามันพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ
อือฮึ
อืม
แล้วมันไม่มีคนปั่นกระแสเหมือนไม้ใบ
อือฮึ
อ๋อ
เพราะว่ากล้วยไม้เนี่ยคนที่เล่นจริงๆคือมีอยู่4อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้
อ่าฮะ
อืม
นะฮะ คนที่ทำธุรกิจก็มีเยอะ
อืม
สวนกล้วยไม้ในบ้านเราเนี่ย ถ้าเทียบไปแล้วนะฮะทั่วโลกเนี่ยสวนกล้วยไม้ประเทศบ้านเราประเทศเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีสวนกล้วยไม้เยอะที่สุดในโลก
อือฮึ
อืม
ด้วยต้นทุนของเราที่
ที่ถูกแล้วก็ต้นทุนของเราคือสภาพอากาศพื้นที่น้ำ
ถูกกว่าเขา ที่มันเหมาะสมมากๆเลย
ผมเองเนี่ยจดทะเบียนผู้ปลูกเลี้ยงกับกรมวิชาการเกษตรตั้งแต่พ.ศ. 2533
อืม
อือฮึ
อันนี้จดทะเบียนถูกต้องนะฮะ
อือฮึ
แล้วสามารถเป็นผู้ส่งออกได้
ว้าว
อื้อฮือ
เนี่ยจะไปดูต้นที่จด
จดทะเบียนเป็นชื่อสวน
ทะเบียนเป็นชื่อของพี่เลย ชื่อว่าอะไรนะคะ
วัฒนาออเรนจ์ครับผม
วัฒนาออเรนจ์
ต้นนี้ก็จะเป็นอีกสกุลหนึ่งซึ่งบ้านเราจริงๆบอกว่าเลี้ยงยากค่อนข้างยากผมได้มาจากอเมริกาใต้แล้วก็มาพัฒนาพันธุ์
ว้าว ดอกเขาจะเป็นแบบไหนอ่ะ
จนเลี้ยงมาแล้ว
อืม
คือช่อมันยาวฮะแล้วจะมีจำนวนหลายดอกแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มแทงช่อ
อืม
อ๋อ กล้วยไม้จะออกดอกสวยๆฤดูไหนคะ
จริงๆถ้าสวยเลยนะฮะ ช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาธันวามกรา 4-5 เดือนนี้จะสวยที่สุดเพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศเย็นแล้วกล้วยไม้จะชอบช่วงนั้น
หน้าหนาวเลย อ๋อ อ๋อ
แต่ช่วงฤดูนี้ก็จะมีอีกสกุลหนึ่งก็คือพวกกุหลา
อือฮะ
บที่เป็นไม้พันธุ์แท้บ้านเราก็คือเดี๋ยวผมจะมีให้ดูเหลืองโคราช
อืม
อุ้ยเดินผ่านอันนี้หอมจัง
อืม
ต้นสีส้มหอมไหม
เออเดินผ่านแล้วหอมจัง
อันนี้จะเป็นสกุลเหลืองโคราชซึ่งพัฒนามาแล้ว
อ๋อ
เหลืองโคราชเนี่ยจะเป็นไม้พันธุ์แท้บ้านเราเลยนะฮะ
อืม
อือฮะ
ที่เรียกว่าเหลืองโคราชเพราะเจอครั้งแรกเลย
อืม
ที่โคราช
ที่บันทึกไว้ 2,400 กว่าๆนะฮะก็คือเจอที่จังหวัดโคราช
อืม
ว้าว
ลองดมกลิ่น หอมเหมือนตะไคร้
อ่าใช่ เหมือนตะไคร้
อืม
เหมือนตะไคร้เลย
อืม
สวยสวยหอม
อันนี้ผมก็เอามาเพื่อปรับปรุงพันธุ์ก็คือผสมเป็นทำเป็นไม้ขวดแล้วส่งลูกค้าต่อ
อืม
แต่ต้นนี้ผมได้มาจากเพื่อนคนอเมริกาใต้ เอามาให้
ว้าว
เป็นกล้วยไม้พันธุ์แท้ของเขานะฮะ
อันนี้กล้วยไม้จากอเมริกาใต้
บ้า อเมริกาใต้ฮะเป็นสกุลเอนเซเคลีย
อืม
เอนสเคลีย เออ
บานมานี้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ
ว้าวยืนดอกได้นานมาก
ครับผมทนมาก
ทนมากเลยคือสวยได้นานอ่ะ
แล้วช่อเขายาวเกือบเป็นเมตรนะฮะ
อ่าใช่ ลำต้น
ลำต้นอ้วน
ลำต้นอ้วน
คือที่ผมบอกว่าผมได้ไม้จากเพื่อนคนอเมริกาใต้หรือว่าคนต่างประเทศเยอะเพราะว่า คืออยากให้ผมมาผสมพันธุ์ต่อ
อืม
อืม
เพื่อปรับปรุงพันธุ์ให้มันดีขึ้นไปเรื่อย
อืม
อืม
ๆอันนี้ก็จะให้ดูเป็นลูกไม้ที่ข้ามสกุลมาแล้ว
อ่า
อันนี้จะเป็นพวกช้างลูกผสมช้างแล้วนะครับ
อืม
อืม
มาเข้ากับกุหลาบ
ว้าว
ลองดมกลิ่นตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่ากลิ่นมันจะพอมีเท่าไหร่แต่ว่าเช้าแรงมาก
ยังมีอยู่
มีอยู่นะฮะ
มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเครื่องสำอางกลิ่นน้ำหอม
แล้ว กล้วยไม้เนี่ย ถ้าเราจะดูว่าให้เลี้ยงง่ายแล้วออกดอกดกเราดูจากการ มาจากกาบใบเนี่ยฮะ
อ่า
ถ้ามีถี่ๆอย่างเงี้ยแสดงว่าดกมาก
ดอกดกมาก
ดอกดกมากครับผม
อืม
ส่วนมากพวกนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ผมทั้งหมดเพราะว่าเป็นไม้ที่ผมสะสมไว้เพื่อทำพ่อแม่พันธุ์
อ๋อฮะ การปลูกเลี้ยงง่ายมากเลยอะ
ง่ายมากครับผมก็ผมอย่างที่บอกลวดเส้นเดียวก็อยู่ได้
ง่ายมาก ใช้พื้นที่น้อยใช้เครื่องปลูกน้อย
อันนี้เป็นโอกาสของเรื่องธุรกิจไม้ด่างเลยนะ
แล้วก็ข้างบนเป็นอีกสกุลหนึ่ง
อืม
อ่า
ข้างบนเนี่ยเป็นอีกสกุลหนึ่งครับเป็นตัวนี้เป็นซิโลจิเน่เป็นไม้พันธุ์แท้ของอินโดซึ่งผมเอาเข้ามา
อืม อืม
นี่
น่าจะ20 กว่าปีตัวนี้เป็นนี่ฮะเป็นเลเลียเป็นซอมโบเกีย
อ๋อ อ๋อ
เป็นชอมโบเกียนี่เป็นไม้ของอเมริกาใต้
ดอกเขาจะเป็นลักษณะยังไงคะเนี่ย
อืม
ช่อเขานะฮะยาวเกือบ2 เมตร
โอ้ นี่ยาวลงมานี่
อืม
ขึ้นข้างบนฮะ
อ๋อยาวขึ้นบนเหรอตั้งขึ้นบน
ยาวขึ้นบนเลยฮะตั้งขึ้นบนเลยฮะเกือบ2
อืม
เมตร
โห
แล้วก็จำนวนดอกเขาต่อ1ช่อประมาณ30 ดอก
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นไม้ที่ คนอเมริกาใต้เขาส่งมาให้เพื่อปรับปรุงพันธุ์
อืมสวยนานๆสวยทนๆไปเลย
ผมให้ดูวัฒนาเลนซึ่งอยู่ข้างล่างเยอะเพราะว่าผมจะต่อเสาไว้
วัฒนาออเรนจ์
อันนี้ฝักของ ซิโลจิเน่ซันเดต้า
ว้าวดูผักดิ
ผมอยากให้เห็นคือ
อืม อืม
ยังไม่มีใครเคยเห็นฝักเมล็ดมันข้างใน
อ่า
สักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์กัน
อืม
โอ้โหดูดิ
อืม
เวลาตัดฝักผ่าฝักนะฮะเขาจะตัดตรงนี้แล้วก็
ค่ะ นี่ดู
จะกรีดตรงนี้ฮะ
ตัดขั้วออก อันนี้ก็คือผ่านการผสมมาแล้วหรือเปล่าคะ
ผสมมาแล้วครับ
ผสมมาแล้วนะ
เห็นเมล็ดคำว่าที่ผมว่าเหมือนขี้เลื่อยเหมือนฝุ่น
โอ้โหนี่คือเมล็ดเหรอ
อืม
ไอ้หนึ่งละอองฝอยนี่คือ1เมล็ดนะฮะที่ผมบอกว่าบางเมล็ดเนี่ยมีได้ถึงแสนเนี่ยลองดูเลยครับ
โอ้โห
โอ้โฮนี่
เป็นแสนไหมฮะ
เนี่ยเวลา
มันน่าจะเป็นล้านแล้วมั้งคะเนี่ยฮะ
นี่ เนี่ยเวลาซื้อเมล็ดพันธุ์ไปเนาะ
นี่
นี่ฮะก็คือหนึ่งอันฝอยๆเล็กๆนั่นคือหนึ่งเมล็ดคือ1ต้นนะฮะ
นี่
อืม
โอ้โห นี่ ตายมันเป็นล้านแล้วค่ะถ้าอยู่ในฝักแบบนี้นะ
อืม
แล้วเอาอันเนี้ยไปเพาะใส่ขวดเป็นอาหารวุ้นเมื่อกี้ที่ผมให้ดูก็จะเป็นต้นออกมาเป็น
อืม
ก็จะขึ้นเป็นต้นขึ้นมา
พันธุ์ใหม่ออกมา เป็นพันธุ์ใหม่ออกมา
อืม
โอ้โห
ก็คิดดูแล้วกันว่า1ฝักได้กี่ต้นแล้วก็ผมติดไปกี่ฝัก
โอ้โห
เออ
อันนี้คือขายฝักก็ได้
ครับผมเพาะเองก็ได้เป็นไม้ขวดก็ได้แล้วส่งลูกค้าก็ได้
เพาะเองก็ได้
เออ
เออ โอ้โห
ในธรรมชาตินะฮะ กล้วยไม้ที่เป็นไไม้ป่าบ้านเราเนี่ยที่ขึ้นในธรรมชาติเนี่ยในหนึ่งฝักเนี่ยเปอร์เซ็นต์ขึ้นเขาจะขึ้นแค่1%
อ๋อ
แต่ 1%คือ1 ล้าน 1%
โอ้โห1%ของ1 ล้าน เท่าไหร่ 100,000ต้น
100,000 ต้น ครับผม
ว้าว
ในธรรมชาติที่มันมีอยู่นะฮะที่มันมีอยู่
100,000 ต้น อือฮะ
ผมไปเป็นวิทยากรพิเศษที่ไหนก็แล้วแต่ผมจะพูดอยู่เสมอว่า กล้วยไม้ไม่มีวันหมดถ้าตราบใดป่าไม่หมด
อ่า เพราะเขาเป็นพืชอิงอาศัย
ใช่เป็นพืชอิงอาศัยแล้วขึ้นไปอยู่กับบนต้นไม้ใช่ครับผมถ้าตราบใดป่าไม่หมดต้นไม้กล้วยไม้ไม่มีวันหมด
ถ้าป่าอุดมสมบูรณ์กล้วยไม้ก็ขึ้นได้ อืม ว้าว สุดยอด
พอแล้ว
ตราบใดที่ยังมีคน
หมดยังเรื่องใช่ไหม
ไปดูวัฒนาโอเรนจ์
โอเค
ตราบใดที่ยังมีคนพัฒนาสายพันธุ์ต้นไม้กล้วยไม้ก็ยังไม่หยุด
อืม อืม
ไม่หยุดฮะไม่หยุด
เออ
แล้วกล้วยไม้เนี่ย มันใช้ได้ทั่วโลก
อ่ะฮะ
ใช้ทั่วโลกนะครับ ใช้ได้หมดตั้งแต่ วันเกิดยันวันตายฮะ
ใช่ค่ะจัดสถานที่
ใช่วันเกิดงานแต่งงานบวชยันวันตายใช้ได้หมดนะครับ
ประดับตกแต่งเจกัน อืม สุดยอดนี่เลย
อันนี้ที่จะให้ดูคือวัฒนาออเรนจ์
นี่
นี่
เป็นไม้ที่ผมผสมเอง
อื้อฮือ
โอ้ อันนี้เป็นการผสมระหว่าง
เป็น ระหว่างแวนด้า ฟิลโกนเข้ากับ แอคโคซันด้าสาคลิโกน
อืม คือ orange แบบ orange เลยอ่ะ
ออเรนจ์คือส้มจริงๆฮะ
ไม่มีอะไรผสมเลย
อืมขอดูกลางแดดหน่อยดิ
ดูกลางแดดนี่นี่นี่สะท้อนกับแสงแดด
ส้มจริงๆ แล้วต้นนี้คุณลักษณะของกล้วยไม้ที่มันดีทั้งหมดมาอยู่ที่นี่หมด
อืม
อือฮะ
หนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับหนึ่งดอกดก
อืม
ดอกดก
เห็นไหมครับทุกกาบใบเลย
กลับไปทีเลย
อืม
ทุกกาบใบเลยฮะออกทุกกาบใบเลย
อืม
ค่ะ
สองเลี้ยงง่ายอยู่แดดก็ได้
อืม
เกาะต้นไม้ก็ได้
เออใช่อยู่แดดก็ได้
อืม
สามดอกทน
อืม
ทนมากฮะดอกเนี้ยทน
หนึ่งช่อนี่อยู่ได้นานไหมคะ
อืม
ถ้าเอาจากเริ่มบานจนถึงโรยนะฮะประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือน
โอ
ตัดปาก้น้ำนะอยู่ได้ประมาณ10 วัน
สวยคงทนเลย
แล้วก็โรคแมลงไม่ค่อยมีต้นนี้
อืม แล้วช่อเนี่ยออกได้ยาวที่สุดประมาณ
นี่เลย
ตอนหน้าที่เขาสมบูรณ์จริงๆนะครับ เนี่ยประมาณเกือบฟุตนะฮะ เกือบฟุตเนี่ยนะครับ
อ๋อเกือบหนึ่งไม้บรรทัดอะเนาะ
ครับผมแล้วแต่หนึ่งช่อมันได้ประมาณ35 ถึง 50 ดอก
อ๋อฮะ
ที่ผมบอกว่าดกเพราะอะไรไหมฮะดูกาบใบแค่นี้นะทุกกาบใบเลย
กลับไปทีซ้อนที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 เลย
ใช่ฮะมาตลอดเลยทุกกาบใบ
อืมนี่แหละนี่ก็คือ
อันนี้เป็นไม้ที่ผมผสมเอง
วัฒนาออคิดซึ่งจดทะเบียนแล้ว
วัฒนาออเรนจ์ฮะวัฒนาออเรนจ์
วัฒนาออเรนวัฒนาออคิดแต่ชื่อสวน
ตัวนี้เราก็ขายเหมือนกัน
ต้นนี้ส่วนมากจะผมจะทำเป็นร้อยก็คือทำปั่นตาเป็นทิชชูนะฮะ
อืม
อ๋อ
เป็นไม้เนื้อเยื่อแล้วก็ส่งเป็นไม้ขวดลูกค้าส่วนมาก
อ
อืมส่งเป็นื
แต่จำนวน
ม
ไม้ขวด
ต้นผมไม่ค่อยได้ขวดไม่ค่อยได้ขายเพราะว่าส่วนมากจะทำเป็นไม้ขวดแล้วก็
อืม
ขายเป็นไม้ขวด
ขายเป็นไม้ขวด
ขายไม้ขวดไป
ส่งให้ลูกค้าเป็น
อืม
ขวดเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ทำ ก็ถ้าปั่นตามาแล้วขวดหนึ่งก็ไม่เกิน400 บาท
โอเค
โอ้ หนึ่งในหนึ่งขวดมีประมาณ40 ต้น
แต่ว่า 40 ต้นเหมือนกันฮะแต่ว่าเป็นไม้ปั่นตาก็คือจะเป็นต้นนี้เลย
อา
อ่า
อืม
แล้วก็ส่งก็คือผมจะส่งตัดล็อตก็คือบางทีปั่นตาเสร็จปุ๊บก็ส่งทิ้งล็อตหนึ่งก็500 ขวด
อ่า ว้าว500ขวดขวดละ400ไปคูณเอาเอง
อืม
ไปคูณเอาเองนะเนี่ยมันไม่ตันมันไม่ตันจริงๆ
แล้วอันนี้
กล้วยไม้เหมือนแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ดูคือเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะ
ก็เป็นโอกาส
เห็นดอกยาก
เห็นดอกยาก
แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเห็นก็คือ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับความรู้แน่นๆเกี่ยวกับเรื่องกล้วยไม้ในคลิปที่2นี้ โอ้โห เห็นไหมล่ะคะว่าตลาดกล้วยไม้ยังไปได้ไกลนะคะ ที่สำคัญมีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนด้วยล่ะค่ะ ทีนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากล้วยไม้ที่พี่เขาจะพาไปดูต้นต่อไป จะเป็นกล้วยไม้ชนิดไหน แต่ขอบอกไว้เลยนะคะว่าว้าวมาก เพราะว่าเป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ไปดูกันในคลิปหน้าเลยนะคะ
เป็นราชาแห่งกล้วยไม้คือใหญ่ที่สุดในโลก
ราชากล้วยไม้
ราชากล้วยไม้ใหญ่ที่สุดในโลก